Nehemiah บทที่ 1 การอธิษฐานของเนหะมีย์ เรามาแสวงหาไปด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอแนะนำให้รู้จักกับเนหะมีย์ก่อน คำว่าเนหะมีย์นะครับแปลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปลอบใจนะครับหรือในภาษาอังกฤษใช้คำว่า Yahweh Comforts นะครับนั่นก็คือว่า ชื่อของเขาเนี่ย มีความหมายว่าพระเจ้านั้นจะทรงปลอบใจเขาปลอบใจเขาจากอะไรนั่นก็คือว่าเขามีความ ทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากเขาเห็นถึง การ ล่มสลายของกำแพงเมืองนะครับที่ ทำให้ศัตรูนั้นอาจจะเข้ามาลุกลานแผ่นดินบ้านเกิดของเขาได้เขาจึงมีความรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยมีความทุกข์ยากนะครับแล้วก็ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะเป็นผู้ทรงปลอบประโลมเขาให้เขาสามารถเป็นผู้ที่กลับมาเพื่อรื้อฟื้นกำแพงนี้ได้นะครับ ในหนังสือเนหะมีย์นะครับจริงๆเป็นหนังสือฉบับเดียวกับเอสราซึ่งก็คาดว่าผู้เขียนเนี่ยจะเป็นท่านเอสราเองนะครับที่เป็นผู้เขียนซึ่งเวลาเขียนของ ระยะเวลาที่เกิดขึ้นของเนหะมีย์เนี่ยอยู่ในช่วงราวๆประมาณก่อนคศ444 ถึง ก่อนคศ425 นะครับจะเป็นช่วงระยะเวลาประมาณนี้ โดยณเวลานั้นเนี่ยเนหะมีย์มีหน้าที่นะครับเป็นพนักงานเชิญถ้วยเสวยของกษัตริย์อาธาเซอร์ซิสนะครับ ซึ่งหน้าที่นี้ก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญนะครับเพราะว่าคิดดูว่ากษัตริย์ของชาวเปอร์เซียแต่ว่าให้คนยิวเนี่ยมาเชิญเครื่องเสวยให้การเชิญเครื่องเสวยนี้ ต้องเป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจจริงๆเพราะว่าส่งผลถึงชีวิตของกษัตริย์นะครับถ้าเกิดเราเคยดูหนังนะครับหนังที่เราเห็นว่าไม่ว่าจะเป็น กษัตริย์หรือฮ่องเต้ จะต้องมีผู้ที่ชิมอาหารก่อนนะครับและผู้ที่ นำอาหารมาถวายเหล่านี้เนี่ยแหละก็คือผู้ที่ต้องไปดูแลรับผิดชอบซึ่ง ต้องเป็นผู้ที่ไว้ใจได้มากจริงๆนะครับและเนหะมีย์ก็เป็นผู้หนึ่งที่ กษัตริย์นั้นทรงไว้วางพระทัยนะครับ เป้าหมายของเนหะมีย์ที่มีอยู่นะครับในที่นี้ก็จะเห็นได้ว่าเกิดเหตุในช่วงเวลาที่หลังจากที่พระวิหารหลังที่2นั้นถูกก่อสร้างไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนหะมีย์เห็นว่ากำแพงเมืองนั้น ได้ ล่มสลายไปและยังไม่ได้มีการรื้อฟื้นขึ้นมาเขาจึงต้องการนำชาวอิสราเอลกลับไปยังกรุงเยรูซาเล็มครับเพื่อจะทำการฟื้นฟูกำแพงเมืองขึ้นมาใหม่ โดยการเดินทางของเนหะมีย์มี2ครั้งนะครับการกลับมาครั้งแรกคือประมาณปี 444 ก่อนคริสตศักราชนำคน 5,000 คนกลับไปเพื่อจะก่อสร้างกำแพงนะครับส่วนครั้งที่2เนี่ยกลับไปอีกทีตอนประมาณ 434 ปีก่อนคริสตศักราชนำคนไป 42,000 คน คราวนี้จะเป็นเรื่องราวของการชำระพระวิหารและพลไพร่แล้วนะครับ โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็ มีเหตุการณ์ที่เราได้อ่านไปจากหนังสือเอสรานะครับเริ่มต้นที่เซรุบาเบลก่อนที่เขากลับมารื้อฟื้นแท่นบูชาฟื้นฟูพระวิหารและหลังจากนั้นเอสราจึงกลับมาเพื่อฟื้นฟูพระบัญญัตินะครับเนหะมีย์ก็กลับมาในช่วงระยะเวลาที่เอสรายังอยู่นะครับก็เขาได้กลับมาช่วงฟื้นฟูกำแพงนะครับเรามาดูกันนะครับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับหนังสือ เนหะมีย์ผมจะแบ่งโครงร่างออกเป็นสองส่วนด้วยกันคือส่วนแรกนะครับคือ ในการงานแห่งการฟื้นฟูกำแพงและการงานแห่งการฟื้นฟูประชาชนนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเขา บทที่1นะครับเรียกในวงกลมเนี่ยก็คือบทที่1นะครับเป็นเรื่องราวที่เนหะมีย์ได้อธิษฐานทูลต่อพระเจ้า พอเริ่มต้นในบทที่2นะครับเขาก็ได้ทูลต่อกษัตริย์อาร์ทาเซอร์ซิสเพื่อที่ว่าเขาจะอยากที่จะกลับมาเพื่อจะรื้อฟื้นกำแพงเมืองและนำชาวอิสราเอลกลับมาด้วยนะครับส่วนในบทที่3ถึงในบทที่6เราจะเห็นเรื่องราวของการรื้อฟื้นกำแพงและซึ่งก็ศัตรูก็ไม่ยอมนะครับเขาก็ต้องต่อสู้ไปด้วยแล้วก็ ก่อสร้างกำแพงไปด้วยนะครับ และส่วนที่2นั่นก็คือส่วนของการฟื้นฟูประชาชนคือตั้งแต่บทที่7ถึงบทที่13ไปเนี่ยก็คือว่าจะเห็นได้ว่าเริ่มต้นบทที่7ก็จะเป็นการรวบรวมรายชื่อนะครับผู้ที่เป็นเชลยที่กลับคืนถิ่นบทที่8ถึงบทที่10นะครับเอสราก็ได้รื้อฟื้นพระบัญญัตินะครับทุกคนได้ทำ สัญญาปฏิญาณกับพระเจ้าว่าจะทำตามพระบัญญัติเหมือนกับที่เราได้แสวงหาเอสราที่ผ่านไปนะครับใน2บทสุดท้ายจะเห็นได้ว่าเอสรานั้นได้พูดให้พลไพร่ทั้งหลายเนี่ยได้กลับใจเสียใหม่นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการรับหญิงต่างชาติมาเป็นภรรยาของตนและเกิดลูกหลานกับหญิงเหล่านั้น เขาเป็นลูกครึ่งชาวต่างชาติเยอะแยะมากมายนะครับเขาต้องกลับใจใหม่นะครับโดยเอสรา ก็อยู่ในช่วงเวลานี้นะครับเนหะมีย์ก็ได้บันทึกในส่วนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนบทที่11ถึงบทที่13เนี่ยก็จะพูดถึงรายชื่อนะครับของคนทั้งหลายนะครับของพวกเลวีพวกปุโรหิตนะครับแล้วก็มีการเฉลิมฉลองที่กำแพงนั้นได้ถูกสร้างสำเร็จแล้วนะครับนี่ก็คือโครงร่างทั้งหมดของหนังสือเนหะมีย์ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด13บทด้วยกันนะครับแบ่งเป็นตามนี้ วันนี้เรามาดูในบทที่1นะครับบทที่1เริ่มต้นเนี่ยจะได้พูดถึงเรื่องราวของเนหะมีย์ที่เขาได้รับทราบข่าวนะครับจากพี่น้องของเขานะครับที่ชื่อฮานานีนะครับซึ่งมากับชายบางคนจากยูดาห์นะครับเนหะมีย์ก็ได้ถามเขาเรื่องพวกชาวยิวนะครับชาวอิสราเอลที่ รอดชีวิตจากการตกเป็นเชลยแล้วก็ถามเรื่อง เยรูซาเล็มว่าณเวลานั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับเขาก็ได้รับคำตอบว่าผู้ที่เหลือรอดชีวิตซึ่งอยู่ในมณฑลนั้นคือผู้ซึ่งรอดชีวิตจากการตกเป็นเชลยมีความลำบากและความอับอายมากนะครับ ลำบากและอับอายจากอะไรครับเนื่องจากว่ากำแพงเมืองเยรูซาเล็มถูกทำลายและบรรดาประตูเมืองก็ถูกไฟเผานะครับ กำแพงเนี่ยจะเป็นกำแพงล้อมรอบเมืองเยรูซาเล็มนะครับและในกำแพงที่ล้อมรอบไปเนี่ยก็จะมีประตูอยู่นะครับซึ่งรายละเอียดของกำแพงและประตูเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปค่อยไปพูดในบทถัดๆไปละกันนะครับซึ่งก็มีอยู่หลายประตูอยู่นะครับณตรงนี้ก็กำแพงและประตูก็ได้ถูกทำลายไปพร้อมๆกันนะครับเมื่อเนหะมีย์ได้ยิน เรื่องราวเหล่านี้เขาก็ได้นั่งลงร้องไห้โศกเศร้าอยู่หลายวันนะครับเขาได้อดอาหารและอธิษฐานเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ นี่เป็นลักษณะเดียวกับที่เอสราได้รู้สึกเหมือนกันนะครับเอสราเมื่อได้รู้ข่าวนะครับ ว่า พลไพร่ของพระเจ้านั้นเป็นผู้ที่ละเมิดพระบัญญัติเอสราก็ได้อดอาหารและอธิษฐาน คร่ำครวญนะครับร้องเสียงดังนะครับต่อพระพักตร์พระเจ้านะครับ นี่เป็นท่าทีอย่างหนึ่งที่เราได้เห็นจากบรรดาเหล่าผู้รับใช้ของพระเจ้า เมื่อเขาได้สัมผัสหรือได้ยินถึงเรื่องราวที่ ผิดบาปเขาไม่ได้มานั่งว่าจะโจมตีใครหรืออะไรยังไงนะครับแต่เขาเองต้องรีบทรุดตัวลงก่อนเลยแล้วก็ อธิษฐานทูลต่อพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามนะครับ เรื่องราวปัญหาจะใหญ่โตแค่ไหนหรือมีโครงการที่จะใหญ่โตแค่ไหนไม่ได้เริ่มต้นด้วยการวางแผนทางความคิดแต่ว่าเขาได้เริ่มต้นด้วยการอธิษฐาน นี่จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตคริสเตียนของเรานะครับเราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะในการดำเนินชีวิตของเราถ้า เรารู้สึกว่าเรามีอะไรที่ผิดพลั้งไปนะครับเรามีอะไรที่ ได้รับความทุกข์ทรมานหรือเกิดปัญหาขึ้นกับตัวเราเราลอง อย่าได้พยายามด้วยตัวของเราเองนะครับหรือไปหาพึ่งผู้อื่นก่อนนะครับแต่ว่าให้เราฝึกฝนที่จะ นั่งลงนะครับแล้วก็ทูลอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยเฉพาะในเรื่องราวของคริสตจักรนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่ในเมืองของพระองค์เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราจะไม่ใช้ความคิดความสามารถหรือวิธีการจัดการของเราเองแต่เราจำต้องคุกเข่าลงต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าและอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ในที่นี้เน้นด้วยนะครับว่าเขาได้อดอาหารและอธิษฐานความหมายได้พูดไปแล้วนะครับในเอสราที่ผ่านมา และเขาได้อธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้านะครับว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ทรงรักษาพระสัญญานะครับพระองค์เป็นผู้ที่รักษา ความรักที่มั่นคงนะครับ แล้วก็ เขาได้ร้องทูลกับพระเจ้านะครับขอให้พระองค์เนี่ยได้ทรงเงี่ยพระกรรณฟังลืมพระเนตรดูนะครับก็คือให้พระองค์ เปิดหูและเปิดตาเพื่อที่จะ ดูเขา ฟังเสียงร้องทูลของเขานะครับซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระองค์นะครับ เนหะมีย์ผู้นี้ พูดได้อย่างเต็มปากนะครับว่าเขาคือผู้รับใช้ของพระองค์นั่นคือเขามีพระองค์นั้นทรงเป็นองค์เจ้านายของเขาทั้งหลาย ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขาเขาจะทำอะไรก็ตามเขาจะฝึกฝนครับที่จะทูลกับองค์เจ้านายก่อนเพราะว่า สิ่งที่เขาจะทำอะไรออกไปนั้นจะต้องได้รับอนุญาตจากองค์เจ้านายและเมื่อมีปัญหาเขาก็ร้องทูลให้องค์เจ้านายของเขานั้นเป็นผู้ที่ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับเขาการร้องทูลของเขานะครับเขาได้อธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าเนี่ยทั้งกลางวันและกลางคืน อันนี้ก็เป็น ภาคปฏิบัติของผู้รับใช้นะครับเราจะเห็นตัวอย่างจากพระคัมภีร์ใหม่เราเห็นจากท่านเปาโลก็เหมือนกันนะครับ ท่านเปาโลเองก็เป็นผู้ที่อธิษฐานทั้งกลางวันและทั้งกลางคืนอธิษฐานโดยไม่หยุดหย่อนนะครับอธิษฐานเพื่อคริสตจักรนะครับในที่นี้เนหะมีย์ก็ได้อธิษฐานเพื่อประชาชนอิสราเอลนะครับทุกๆคนนะครับล้วนแล้วแต่เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าทั้งสิ้นนะครับแท้ที่จริงเราทั้งหลายทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระองค์นะครับในที่นี้เนหะมีย์ได้ทำเหมือนกับที่เอสราได้ทำเลยครับคือเขาได้สารภาพความผิดบาปของประชาชนอิสราเอล และเขายังนับว่าความผิดบาปเหล่านั้นที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็เป็นความผิดของตัวของเนหะมีย์เองด้วยนะครับนั่นคือมีส่วนในการผิดบาปนั้นและเขาก็มีส่วนในการที่จะสารภาพกลับใจ เพื่อเป็นตัวแทนให้กับชาวอิสราเอลทั้งหลายด้วยนะครับเขาทูลต่อพระองค์เลยนะครับว่าข้าพระองค์ทั้งหลายประพฤติเลวทรามมากต่อพระองค์และไม่ได้รักษาพระบัญญัติกฎเกณฑ์และกฎหมายซึ่งพระองค์ทรงบัญชาโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์ไว้ เริ่มแรกเลยเราต้องรู้นะครับว่าเราได้ทำผิดไป เมื่อเราทำผิดเราต้องรู้จักที่จะสารภาพความผิดนั้นต่อพระเจ้า บางครั้งเราอยู่ในสถานการณ์อยู่ในสภาพการที่ ผิดแต่ก็ยังดื้อรั้นและก็ไม่ยอมฟังและไม่ยอมกลับใจถ้าเป็นเช่นนี้เราก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าดังนั้นก่อนที่จะได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้านั้นจะต้องมีการสารภาพความผิดต่อพระองค์และมีการกลับใจนะครับ โดยในที่นี้เนี่ย เขาได้ ทวงพระองค์ถึง คำทรงสัญญาที่พระองค์ได้ทรงให้ไว้กับโมเสสนะครับ ว่าถ้าพวกเจ้าไม่ซื่อตรง พระเจ้าก็จะกระจาย พวกอิสราเอลเนี่ยให้ออกไปในหมู่ชนชาติทั้งหลายซึ่งก็เป็นอยู่ณสภาพการณปัจจุบันที่เขาไม่ซื่อตรงต่อพระเจ้าสุดท้ายเขาก็ต้องกระจัดกระจายไปเป็นเชลยใช่ไหมครับแต่ไม่เพียงเท่านั้น เนหะมีย์ได้ทวงสัญญาในข้อถัดไปก็คือว่าในข้อที่9ได้บอกว่าถ้าหากพวกเจ้ากลับมาหาเราและรักษาบัญญัติของเราและประพฤติตามนะครับถึงแม้พวกเจ้ากระจัดกระจายไปอยู่สุดปลายฟ้าเราจะรวบรวมพวกเจ้ามาจากที่นั่นและนำพวกเจ้ามายังสถานที่ซึ่งเราได้เลือกไว้เพื่อทำให้นามของเราดำรงอยู่ที่นั่น นี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้านะครับแม้ว่าชาวอิสราเอลจะกระจัดกระจายไปจากความผิดบาปความไม่เชื่อฟังของเขาแต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเขาหันกลับมาหาพระองค์นะครับ กลับใจของเขาเสียใหม่ และก็กลับมาถือรักษาพระบัญญัติของพระองค์และกระทำตาม น้ำพระทัยของพระองค์เนี่ย พระองค์ก็จะทรงรวบรวมเขาทั้งหลายกลับมาอีกครั้งหนึ่งให้เป็นหนึ่งกันนะครับและพระองค์จะตั้งเขาเหล่านั้นไว้ในสถานที่ที่หนึ่งซึ่งพระองค์ได้เลือกไว้ สถานที่ที่นั้นณเวลานั้นก็คือพระวิหารของพระองค์นั่นเองนะครับที่ที่นั้นในพระวิหารนั้นจะเป็นที่ตั้งอยู่ของพระนามของพระองค์นั่นก็คือว่าเป็นที่ประทับของพระเจ้าผู้สูงสุดของเราทั้งหลายวันนี้นะครับสถานที่นั้น พระวิหารนั้นก็คือคริสตจักรนั่นเองนะครับเราทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพระองค์มีน้ำพระทัยให้เราทั้งหลายนั้นหันกลับมาจากการประพฤติผิดของเรา และประพฤติตามพระคำของพระองค์ และพระองค์จะให้เรานั้นอาศัยอยู่ในบ้านของพระเจ้าก็คือคริสตจักรของพระองค์นั่นเองนะครับเป็นที่ที่พระองค์ได้ทรงกำหนดไว้ไม่มีที่อื่นอีกแล้วนะครับเราจะไปหาพระองค์ที่อื่นไม่ได้นะครับก็ขอพระองค์ทรงโปรดนำพาและเปิดตาเราทั้งหลายด้วยเช่นเดียวกันให้ได้มองเห็นว่าที่ที่พระองค์ทรงเลือกสรรนั้นเป็นที่ใดนะครับแล้วในที่นี้ยัง พูดต่อด้วยนะครับเนหะมีย์ได้ทูลขอต่อพระองค์นะครับได้บอกกับพระองค์ว่าพวกเขาเป็นผู้รับใช้และเป็นประชากรของพระองค์นะครับ และก็ขอให้ พระเจ้านั้นทรงช่วยเหลือพวกเขารวบรวมชาวอิสราเอลทั้งหลายกลับไปยังประเทศของเขากลับไปยังพระวิหารนะครับ และการที่จะทำเช่นนั้นได้ตัวเขาเองก็ต้องไปด้วยนะครับโดย ขณะนี้เราได้รู้อยู่นะครับว่าเขาเนหะมีย์ได้เป็น ผู้เชิญเครื่องเสวยของกษัตริย์นะครับดังนั้น ผู้ที่ได้รับความไว้วางใจสูงสุดเนี่ยก็ ต้องไปร้องทูลขอต่อกษัตริย์ด้วยเช่นเดียวกันว่าขอให้ปล่อยตัวเขากลับไปยังบ้านเกิดเมืองนอนเพื่อจะไปฟื้นฟูกำแพง การที่เขา จะต้องไปทูลกับกษัตริย์นั้นเป็นเรื่องที่ ไม่ง่ายนะครับและโดยกำลังความสามารถของเขาเองเขาก็คงไม่มีความสามารถนะครับเขาจึงได้ทูลขอ กับพระเจ้าให้พระองค์ได้ฟังเสียงคำอธิษฐานของเขานะครับให้ประทานความสำเร็จให้กับตัวเขาที่จะเข้าไปทูลกับกษัตริย์เพื่อที่เขาจะได้รับความกรุณาจากกษัตริย์และได้รับการปล่อยตัวกลับคืนไปนะครับโดยเขาจะได้นำประชาชนของพระองค์กลับไปด้วยนั่นเองนะฮะนี่คือเรื่องราวในบทที่ 1 ก็คือคำอธิษฐานที่เนหะมีย์นั้นได้ทูลต่อพระเจ้าส่วนในบทที่ 2 เราก็จะได้เห็นว่า สิ่งที่เขาทูลขอต่อพระเจ้าเขาก็ได้ ทำต่อเนื่องเขาก็ได้ทูลต่อกษัตริย์นะครับและพระเจ้าก็ได้ทรงกระทำให้สำเร็จตามที่เนหะมีย์ได้ทูลขอนะครับดังนั้นสำหรับเราทั้งหลายบทสรุปของบทที่ 1 ในวันนี้นั่นก็คือเรื่องของการอธิษฐานนะครับเราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับทุกเรื่องราวทุกอย่าง ให้เราหันกลับสู่พระเจ้า ถ้าเราหันกลับสู่พระเจ้าพระเจ้าก็จะหันมาหาเราด้วยเช่นเดียวกัน สำคัญที่สุดก็คือเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานนะครับให้เรามีชีวิตแห่งการอธิษฐานมากยิ่งขึ้นนะครับและเราก็จะพบกันใหม่ในบทที่2นะครับในสัปดาห์หน้าขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านครับ